สวัสดีครับจากเมืองเหน่อฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้จะมาบอกวิธี การให้น้ำอ้นนะครับ อย่างแรกก็เอากะปิใส่ไปสักอย่างละหน่อยครับ อ้าวกะปิทำไมมันสีแดงเป็นผงผมไม่ใช่แล้วครับวิตามินครับวิตามินไม่ใช่กะปิ <laughs> พูดผิดไปหน่อยครับ <laughs> วิตามินผสมอาหารให้กินครับ ฟาร์มของเรานะครับนี่จะมีจานนะฮะจานไว้ใส่น้ำใส่อาหารเวลาช่วงบ่ายๆเนี่ยเราจะให้น้ำเป็นประจำ ก็แล้วแต่ว่าอากาศร้อนไม่ร้อนถ้าช่วงนี้อากาศไม่ร้อนเราก็ให้ไม่มากฮะเนี่ยให้พอมันกินหมด ให้พอมันกินหมด ไม่ต้องมาก บางทีเนี่ยว่า อ้นมันเป็นสัตว์ป่า อยู่ในป่ามันเนี่ยมันกิน เลือกกินอาหารหัวเผือกหัวมัน ไม้ไผ่ รากไม้รากพืช ผลไม้ที่หล่นจากต้นอาหารน้ำมันจะพออยู่แต่ว่าพอทางฟาร์มเรามาเลี้ยงเนี่ย อาหารหลักเนี่ยคือ ข้าวสุก กับอาหารหมู แล้วก็ไม้ไผ่ที่เป็นหลัก ข้าวโพดก็จะเสริมบ้าง อันนี้แม่กำลังเลี้ยงลูกอยู่ครับ ได้ลูก6ตัว รอดหมดครับไม่รอดหมดเลยได้ลูก6ตัว ทีนี้พออาหารเราเนี่ย จะพูดถึงว่าสมควรไหมอ้นกินน้ำไหมต้องให้น้ำมันไหมผมว่ามันจากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงนะมันขึ้นอยู่กับอาหารที่เราให้ พอเราให้อาหารไปเนี่ยอาหารที่เราให้ไปเนี่ย น้ำจะพอเพียงกับความต้องการของร่างกายอ้นไหม อย่างของผมเนี่ยส่วนมากอาหารมันจะแห้งน้ำมันจะเป็นส่วนน้อย ผมจึงต้องจำเป็นต้องให้น้ำ จะเป็นต้องให้น้ำเนี่ยให้เท่านี้แหละครับให้ไม่มาก ให้ไม่มาก ให้ไม่มากพอให้กินเนี่ยเดี๋ยวพอเราให้กินเนี่ยสักพักหนึ่งพักเดียวแหละครับ5 นาที10 นาทีเราก็เก็บจานออกหรือไม่เก็บก็ไม่เป็นไร ว่าเราให้มันเราจะรู้มันจะกินหมดประมาณไหนเท่าไหนมันจะพอ มันก็จะกินหมดจานมันก็จะแห้งไอ้น้ำที่จะมาหก มาอะไรใน ไอ้อ่างที่เลี้ยงเนี่ยมันก็ไม่มีครับมันจะไม่แฉะ เราให้แต่พอสมควร เดี๋ยวเราก็เก็บออกเดี๋ยวพอเราให้แล้วเราก็เก็บออกเลย ผมเลี้ยงเริ่มอ้นตั้งแต่ปี59ฮะ59ไปได้อ้นมาจากลาวทีแรกก็ไม่รู้จักตัวอะไรหรอกเห็นมันน่ารักดีก็ซื้อมาทีแรกได้อ้นเทามาก่อนอ้นกลาง ได้อ้นกลางมา5ตัว แล้วก็ได้อ้นใหญ่มา3ตัว ก็เริ่มเลี้ยงมาแรกก็ทีแรกยังไม่รู้เลยมันตัวอะไรถามเขาดูเขาว่ามันตัวอ้น เห็นมันน่ารักก็ซื้อมาเลี้ยง ซื้อมาเลี้ยงก็ยังไม่รู้เลยมันกินอะไรเลี้ยงยังไงเลี้ยงได้ไหม ก็ลองมาเลี้ยงดู ก็ลอง search เข้าไปดูใน Google ว่ามันกินอะไร อ้าวก็ไปเจอ YouTube ของ หลวงพ่อ วัดหนองปือกำแพงเพชรนะเขาเลี้ยงอยู่เยอะตอนนั้น ก็เลยไปหาหลวงพ่อ ได้จากหลวงพ่อมาคู่อีกคู่หนึ่ง เพราะว่ามันน่ารักดีก็ได้จากหลวงพ่อหนองปือแต่ว่าตั้งปี59หรือไงเนี่ยครับ ได้จากหลวงพ่อมาอีกคู่หนึ่ง แล้วก็ไปซื้อจากบ้านผู้ใหญ่ณรงค์มาอีกคู่หนึ่ง แล้วก็ได้มาจากลูกบ้านของผู้ใหญ่ณรงค์มาอีก3ตัวตัวเมีย2ตัวผู้1ก็เริ่มเลี้ยงตั้งแต่นั้นมา ก็เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับทีแรกก็ไม่ได้ นึกว่าจะ ขายอะไรต่ออะไรก็เลี้ยงไว้ไปก็จะผสมพันธุ์มาแล้วครับเพราะมันนั่นมันเยอะจัดก็เลยหยุดผสม ตอนหลังว่ามาเห็นว่ามันขายได้อะไรได้ถึงได้เริ่มผสมขึ้นมา อันนี้เป็นลูก หย่านมครับยังไม่ถึง2 เดือน แม่นี้ก็คลอดมา6ฮะคลอด6ตายไปตัวเหลือ5ตัวเมียรู้สึกว่าจะตัวเมีย3ตัวผู้2แม่นี้ก็ออกมาแม่นี้ออกมา8ครับ ออกมา8เหลือ5ตัวตอนนี้ ตายไปซะ3เอากันปะ พอเราใส่น้ำให้แล้วก็ตอนนี้ก็ใส่ให้มันกิน ใส่ลงไป เดี๋ยวมันก็จะดูดกันปุ๊ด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 นะฮะ นี่ก็3อีกก็นี่มีอยู่3ตัวฮะรวมกันไว้ว่าจะไว้ทำเก็บไว้ทำแม่พันธุ์รู้สึกว่าจะ4 เดือนกว่าแล้วครับ น่าจะ2 โลครึ่งแล้วเนี่ย อันนี้ลูกอ้นขาวครับ ลูกอ้นขาว นี่ตัวนี้พ่อพันธุ์หลับเลยเอ้ย นี่ <laughs> อันนี้4ตัวครับคอกนี้4ตัวจะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์เหมือนกันออกมา4ตัวได้ลูกตัวเมียหมดเลย ถือว่าฟุกไป นี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์แล้วครับในรอผสมอยู่ นี่ตัวนี้ไอตัวนี้เชื่องมากครับนี่ปีนเลยฮะตอนนี้ปีนไม่ไหวแล้วแต่ก่อนเล็กๆนี่ปีนมาถึงไหล่เลย <laughs> แย่มือไปไม่ได้แย่มือไปปีนเลย <coughs> นี่ครับมันกำลังกินน้ำนี่ เสียงไอ้ตัวไหนดูจวบจวบจวบเลย
นี่ตัวนี้ก็จวบจวบเนี่ย
ยิ่งถ้าอากาศร้อนๆเดือนเมษานี่จำเป็นมากเลยฮะน้ำ ถ้าร้อนมากๆไม่ได้น้ำขาดน้ำนี่น็อกเลยน็อก อ้นน็อกเลยครับ อย่างถ้าเกิดว่าเราอาหารที่เราให้อยู่มีข้าวโพดมีอ้อย มีไม้ไผ่ พวกนี้มันจะน้ำมันจะมาก เราอย่างเงี้ยผมว่าน้ำมันก็น่าจะพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องให้น้ำเสริมนอกจากว่าเดือนเมษาอากาศร้อนจริงๆ ป้องกันมันขาดน้ำแล้วมันจะน็อก นั่นแหละครับแล้วก็เสริมน้ำเข้าไปแต่ว่าของผมเนี่ยผมเลี้ยงมาตั้งแต่แรกผมก็กลัวมันหิวผมก็ให้มาแต่แรกเลย แต่ผมก็คุยกับหลวงพ่อวัดหนองปือ ท่านก็ไม่เคยให้น้ำนะ แต่ท่านจะให้กินแตงกวาเป็นหลักแตงกวากับมันแก้วน้ำมันเยอะอยู่แล้ว และตอนหลังท่านเลี้ยงไม่ไหว มันเยอะจัดท่านก็เลยแจกหมด แล้วก็ตั้นตาเสียด้วยตาท่านมองไม่เห็นท่านก็เลยเลิกเลี้ยง ผมได้จากหลวงพ่อมาคู่หนึ่ง อย่างอ้นที่ผมมีอยู่นี่มันก็เหมือนว่ามาจาก สายพันธุ์มันมาก็มาจาก3ที่นะฮะมีลาว มี กำแพงเพชรจากวัดหนองปือ แล้วก็ จาก อุทัยบ้านไร่อุทัย เดี๋ยวเก็บกะปิก่อนครับ เดี๋ยวไก่มันชอบเข้ามาเดี๋ยวไก่ทำร่วง <laughs> นี่ครับนี่ วิตามิน นี่ก็ อันนี้เอากระป๋องกูโคสมาใส่แต่ก็ไม่ใช่กูโคสนะแต่ว่าเป็นอาหารเสริม ผมจะให้ข้าวสุกผสมกับอาหารหมูทีนี้เราก็เอาเนี่ยครับเอาไออาหารเสริมเนี่ย ผสมเข้าไปด้วย แล้วก็นี่ก็เป็น เกลือครับเกลือ ใส่เข้าไปผสมบางทีว่าอ้นนี่มัน เป็นสัตว์ป่ามันก็ต้องกินดินโป่งดินอะไรฮะความเค็มของดินโป่งพวกแร่ธาตุบางทีเราก็เสริมให้มันมั่งมันจะได้ไม่ขาดแร่ธาตุ เดี๋ยวนุ่นยังไม่ได้ให้ดิ นี่ครับลองดูครับเอาอ้นใหญ่ผสมกับอ้นกลาง ไอ้อ้นกลางตัวนี้มันใหญ่ดีก็ว่าลองผสมดูว่าดูซิจะเป็นยังไง อ้นกลางสีเทา ที่ได้มาวัดได้มาจากลาวเมื่อ5 ปีที่แล้วนะฮะ นี่เลยฮะตัวเนี้ย นี่ลองผสมกับอ้นใหญ่ดูว่าไอ้ตัวนี้มันตัวเล็กตัวเมียมันตัวเล็กจะลองดูว่าจะออกมาเป็นยังไง ทดลองฮะมันผสมกันอยู่นะเห็นอยู่ ตัวเมียมันก็ยอมอยู่ตัวผู้มันก็ขึ้นอยู่ นี่ตัวนี้ก็พ่อพันธุ์ครับไอ้ตัวนี้ได้มาจากหมอคมครับเนี่ย ผสมกับตัวเมีย ทีแรกมันก็ยอมให้ผสมอยู่ทีนี้มันคงพอมันแล้วแหละ เช้ามาเห็น โดนตัวเมียกัดนี่กำลังรักษาแผลอยู่น่าจะหายแล้วทีแรกไม่กินอาหารเลยครับ ถึงรักษาแผลอยู่ยาทั้งยาทายาฉีด นี่ด้วยไข่ดำไปแถบนึงเลย
ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้
มันกัดหมดเลยดิตัวเมียเนี่ยเดี๋ยวหายแล้วแผลเริ่มแห้งแล้วครับ ไข่เคยโดนกัดหมด <laughs> นี่ก็ตัวนี้จะไว้ทำพ่อพันธุ์ครับนี่5 เดือนแล้ว
เอาไปใช้ลองนู้นอย่างเดียว
นี่ก็กำลังผสมอยู่ครับ กำลังผสมอยู่ผู้เมียคู่กัน ผสมได้ น่าจะอาทิตย์กว่าแล้วฮะ ไอ้คู่นี้ไม่กัด ไอ้คู่นู้น 3-4 วันเอง ตัวเมียกัดเลยครับ นี่ครับอ้นกลางอ้นเทา จะคลอดแล้วครับท้องอยู่ใกล้คลอดแล้วแต่วันสองวันนี้คงคลอด แม่นี้ก็ได้มาจากขอบหมอคมครับแบ่งกันไป แบ่งจากหมอคมมานี่ออกลูกมา6 ตัว รอดหมดเลยครับได้ตัวผู้2 ตัวตัวเมีย4 ตัว อันนี้ก็อ้นกลางครับอ้นกลางสีเทา รอคลอดเหมือนกันครับใกล้คลอดแล้วผสมพร้อมกับตัวนั้นนะฮะตัวเมื่อกี้นี่แหละ ไอ้นี่ก็ผสมไว้แล้วฮะผสมได้สัก ร้อง เอา วันนี้ก็ขอจบ วิธีการให้น้ำอ้นแต่เพียงเท่านี้แหละครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ